หยุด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 จะเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
เอาให้น้ำมันเด้ยังบ่อุดรโอ้
โอ้ยตัดมันตัวสิลงมัน
ปาด สิลงมันแล้วบ่โอ
เออ
้
ปีนี้ได้หลายอยู่ดิเฮาว่า
ปาด จะใครนี่
โอ้หวังไว้หลายอยู่
บ่
เออ
โอ้ อันเป็นแต่ยากเนาะเจ้าเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้ยยากอะเนาะเฮา
โอ้ยอัน สวนแตงเจ้าอันอันอันมีคนดูแลบ่ล่ะ
เออช่วงนี้เฮาอั่น
ข่อยว่าสิมาขอบักแตงไหม
บ่ได้หดน้ำเลยวะช่วงนี้เฮายากลงมันเฮา
เอาบ่ โอ้ อัน คือจันข่อย
อิหยัง
ข่อยซอยก็ได้
ซอยหยัง
ซอยหดน้ำ
โอ้มาขยันแท้เจ้าอะ
เอาเขาเลยว่าสิขอบักแตงน้ำ
แต่กี้ โอ้ ก็ใครอยู่ซั่นน่ะรู้จักซอยนี่แหมบ่มีแต่มาลอยลักลอยหยังเจ้าน่ะ บ่ได้บ่ได้เลยเจ้า เจ้าสิซอยหดน้ำให้ติ
ชีวิตจมเนาะ แม่นแม่นมื้อนี้เดี๋ยวข่อยไปให้น้ำมันเอง
บ่
แม่น
เออเออไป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 
อันคืออันข่อยให้น้ำแล้วข่อยขออันอันอันจะหาหน่วยเด้อ
เออไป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 เออไป
สิไปตำ
อย่าไปเฮ็ดคือเก่าเด้อล่ะ
โอ้ยไอ้สิมาอัปปิดกันแล้วอยู่คืออันคือเก่าแท้บ่แม่นดอก
ไปไป โอ้ยจักแล้วเนาะ
อุ้ย เว้าปานข่อยเป็นคนซัวแห้งเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
จักแล้ว
โอ้ยข่อยบ่ซัวคือเจ้าดอก
เห็นแต่เจ้าล่ะ
โอ้ มักแตงแหม มันบ่ได้น้ำอีหลีตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้ำมันก่อนนะ
เอ้าเจ้านั่งเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ฮะ
เจ้าเฮ็ดหยังนั่น
ให้น้ำมันเด้
หยุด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 เจ้าเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
เอาให้น้ำมันทันเด้
คือไห้จังสั้น
เอาให้น้ำมันเด้เจ้าบอกข่อยว่าให้น้ำมันแหม
ไห้น้ำคือไห้จังสั้นเจ้าคือนั่งจังสั้น
เอาไก่ข่อยให้น้ำมันข่อยนั่งจังซี่ตัวเนาะ
เขาหดน้ำนี่ล่ะเขาเจ้าคือนั่งจังสั้น
เอาก็ข่อยให้น้ำมันโว้ย
ไห้น้ำเจ้าคือนั่งจังสั้นนั่งยองๆจังสั้น
เอา
ถามดู
ก็ข่อยเมื่อยเนาะโอ้ยเจ้าสิไม่ยากยังไงบ่าวอุดรเจ้าคือยากเขาเนี่ยนะฮะ
เจ้าจะเฮ็ดจังซั่นบ่แม่นน้ำมันแตกน้ำมันมันออกบ่หรือจังไดนั่นน่ะฮะ
ให้น้ำก็มายากน้ำข่อยเนาะข่อยว่าข่อยสิมาให้น้ำเจ้าข่อยก็รับปากเจ้าข่อยก็มาให้แล้วเด้เจ้าสิมาจมอีให้ข่อย
อยู่ไสให้น้ำจังไดเจ้า
โอ้ยก็ไกลจักสีละนี่เด้
อยู่ไส
นี่เด้
จะสู่มาเฮ็ดทั่วทีบทั่วแดนเด้นี่บักแตงข่อยว่ามันคือเหี่ยวแท้
เหี่ยวจักได้
อยู่ไส
นี่เด้
ใส่จะเฮ็ดจังได
ข่อยก็บีบเลยเดี๋ยวๆข่อยก็บีบให้มันอยู่นี่ดินี่ดิ
เอาเจ้าคือนั่งเมื่อกี้มันคือเฮ็ดคือจังท่านั่นแท้
โอ้ ยข่อยหดน้ำมาสองสามไห้แล้วข่อยก็เมื่อยแล้วย่างเนาะข่อยก็มานั่งกันแล้วเนาะ
นี่ จักแล้วเนาะ
อุ้ยไผสิมา
ให้ท่าใดเมื่อกี้นี่
ข่อยก็นั่งให้เลยแล้ว
ใส่
นี่ดิข่อยก็นั่งให้สิ
นั่งจังได
เดี๋ยวข่อยนั่งบีข่อยก็ดีสิดินี่ดิ
เอาตี
ข่อยก็โอ้ยมัน
โอ้บีบไม่ดู โอ้จักแล้วบ่รู้เนาะ บีบจังซี่ติ
ข่อยห้องเนาะข่อยเมื่อยเออข่อยห้องข่อยเมื่อย
โอ้ตาย
นี่ดิ
บีบจังซี่
แม่น
เออเว้ยเฮาก็คิดว่าหยังเออให้ไป เฮาก็บ่รู้เนาะโทษหลายๆ
เอา สร้างดี ทำคุณบูชาโทษขอบักแตงหาหน่วยโมดน้ำให้เขาอยู่สามไห้แล้วยังบ่แล้วอยู่โอ้
ให้ก็เหี่ยวเว้ย
ย มันเหี่ยวเนาะบ่มีอันคนมาดูแลมันเนาะเจ้าของก็บ่ค่อยอันว่างเนาะเจ้าของก็ไปหาเอ็ดอื่นเนาะโอ้ เมื่อยก็เมื่อยเนาะบักแตงเนาะ โอ้ พูดอ่ะโอ้ โอ้เติมน้ำก็บัดนี้เมื่อยเมื่อยเมื่อย